เอาตาลมาแล้วโอ้ยหยุดแค่3ตัว
เอาว่า
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่าก็เฮ้ยหันไปหันไป สุดจัดนะครับ อุ้ยอุ้ย
ใหญ่ว่ะ
อุ้ยโอเค อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย ดูดิ โอ้ เฮ้ยฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง เฮ้ยกุ๊บว้าวกุ๊บ อุ้ยเสียแรงที่เป็นทหารเรือมา30กว่าปีธรรมดานะปกติเวลาเราอยู่ในเรือเราไม่มีอะไรกินเราก็แบบโดดน้ำลงไปจับปลาเล่น กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ channel MNF RiderTH อยู่กับผมนายมะขามคนเดิมนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับ ใครครับผม เหมือนกูมาคนเดียวอะ ชื่ออะไรเนี่ย น้องหนึ่งน้องหนึ่งเป็นน้องของผมเองนะครับวันนี้น้องหนึ่งมาเที่ยวบ้าน นายมะขามก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้นายมะขามจะพาน้องหนึ่งไปตะลุยตกปลาดีกว่าไหมหนึ่ง เที่ยวแล้วหล่าวันนี้นะครับนายมะขามจะไปกับน้องหนึ่งสองคนแล้วก็จะไปสมทบกับ น้องๆอีก3คนก็จะเป็นน้องตาลน้องกุ๊บแล้วก็น้องมาร์คนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันที่หัวเขื่อนจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็พิเศษมากกว่านั้นน้องหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปตกปลาให้พี่ไอซ์กิน หนึ่งคิดว่าจะได้สักกี่ตัว สักลังไหมสักลัง หมายถึงเบียร์ไม่สักลัง <laughs> จะได้หัวลื่น <laughs> เดี๋ยวเราไปสมทบกับ บางตาล ตอนนี้บางตาลน่าจะรออยู่แล้วนัดกัน8 โมงตอนนี้8:30ตรงเวลาเหลือเกินไปหนึ่งไป เดี๋ยวเราจะขี่ Ford Ranger ไปเลย Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หัวเขื่อนหัวพญานาคหรือว่าสวนสองทะเลนะครับจังหวัดสงขลา ตอนนี้สมาชิกพร้อมแล้วมี น้องมาร์คนะครับ มีเจ้าตัวเล็กก็คือน้องหนึ่งแล้วก็นี่ครับไกด์ของเราน้องตาลแล้วก็มี พลทหารเรืออีกคนหนึ่ง ชื่อกุ๊บนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามี item พิเศษที่พิเศษกว่าครั้งก่อนมันก็คืออะไรตาล
เบ็ดโศก
เบ็ดโศกคืออะไร
คือไว้โศกปลา
ไว้โศกปลา
คือเหยื่อปลอมอ่ะนี่ไงเหยื่อปลอม
อ๋อเขาเรียกอะไรนะเบ็ดพวงอะไรสักอย่าง
เบ็ดโศกเว้ย
เบ็ดโศก
ใช่เบ็ดโศก
คือครั้งก่อนเนี่ยมันจะมีตาเบ็ดอยู่อันเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วเวลาเราตกเนี่ยกว่ามันจะได้
มันใช่แต่ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะที่ตกกับกุ้งอ่ะมันจะมีโอกาสได้พวกปลาเก๋าพวกอะไรแต่นี้มันจะน่าจะเป็นพวกลูกปลา
อ๋อ ลูกปลาตัวเล็กๆเราก็
ใช่
ไม่ได้เน้นตัวโตแต่ว่าเราเน้นปริมาณแล้วก็คือครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ว่าติดครั้งละ 4-5 ตัว
ใช่
เฮ้ยเป็นวิธีขี้โกง
ปลาพวงเหมือนรอบที่แล้วคนที่ตกข้างๆเราไง
ใช่เราคิดถูกแล้วตามที่เราพาพลทหาร แข็งแรงมาก
พลทหาร
ระยะทางอีกประมาณ800 เมตรนะกุ๊บ นึกว่าน้ำตั้ง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งคุบว่าจะได้สักกี่ตัวได้วันนี้
ระดับผมแล้วพี่
ระดับผมต้องได้สัก กูยังไม่ทันคิด <laughs> กูคิดไม่ทันมึงส่งมาแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า เราทั้ง4คนเนี่ยใครจะได้ปลาก่อนกันผมไม่เสียชื่อร้านซับอยู่แล้วถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยตกปลามาก่อน เราทำยังไงครับเนี่ย หนึ่งสองหน้าพี่หนึ่งหนึ่งสองหน้าพี่ หนึ่งจะไปส่องพระแสงหัวเข่าอะไรล่ะ ก็ถ่ายคนไม่ได้ถ่ายหัวเข่า เฮ้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ยสุดจัดบางทีมันก็แยกไม่ออกนะระหว่างคลื่นกับปลาตอด เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยรู้สึกว่า ไม่ได้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยหนึ่งลองไหม มาหนึ่งถือเฉยๆหนึ่งถือเฉยๆพอแล้วเวลาพอมันเหมือนว่ามันจึ๊ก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 ใช่ไหมดูที่ปลายเบ็ดมันจึ๊ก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 ใช่ไหม หนึ่งหมุนนี่หนึ่งหมุนหมุนเลย หมุนหมุนหมุนไปด้านหน้า อ่ะมาลุ้นกันมาลุ้นกันหนึ่งรีบหมุนดิ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย อะไรกันครับเนี่ยได้หนึ่งตัวแล้วเว้ยเอาตานมาแล้วโอ้ยหยุดแค่3ตัว
เอาว่าเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยมันดีกว่าครั้งก่อนเลยนะ
ใช่พี่
นี่เป็นวิธีขี้โกงมากเลยในก๊บได้กี่ตัว ก๊บไปดีกว่า ก๊บไม่สมกับเป็นฐานเรือเลย โอ้สุดจริงๆว่ะบางตาล
แล้วมันโนหนึ่งอะครับ
ตอนนี้ทุกคนได้แล้วยกเว้น เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่าก็ เราไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
อะไรกันครับนี่
มันอยู่เป็นฝูงนะครับเนี่ย เฮ้ยพวกนี้นี่มันเด็ดจริงๆอ่ะ
แข่งกันสองตัวเอ้ยแข่งกันสองคนเหรอ
โอ้โห จากที่ตกมาเนี่ยประมาณเกือบชั่วโมงนึง ไม่ผิดหวังเลยกับผู้ชายคนนี้เขาได้ไปกี่ตัว
หนึ่ง
หนึ่งตัว เฮ้ย
ไปเอาฝูงเร็วชวนไปเอาฝูงมันเร็ว
เฮ้ย เอ้า นี่โดนอะไรนี่
หินหรือเปล่าหมุนเร็วหมุนเร็ว
ชิบหายเลยชิบหายเลยโดนฮิต หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น มา ติดหินเฮ้ยหันไปหันไป นู่นหันไปหันไป สุดจัดนะครับ อุ้ยอุ้ย
ใหญ่ว่ะ
อุ้ยโอเค อุ้ยตัวอย่างใหญ่เลย ดูดิ โอ้
แม่ไหมวะ
เฮ้ยได้ทอดแล้ว เอาอย่าดิ้นดิลูก
อย่าดิ้นอย่าดิ้นหลุดหลุดหลุด
เฮ้ยไหน เฮ้ยปลาทูง
ปลาสากพี่
เอามา <laughs> แล้วตัวนี้ไม่เอาเลยครับ
ตอนนี้
ปล่อยไหม
เอาไว้ก็ได้พี่
เอาไว้
เดี๋ยวเราทอดไว้
นี่ พวกนี้นี่มันเด็ดจริงๆเลยว่ะหนึ่งครับเมื่อไหร่หนึ่งจะได้บ้างครับเนี่ย <laughs> พี่รอหนึ่งมันตั้งนานแล้ว เอา มาร์กแดงเปล่า
เมื่อกี้เพิ่งได้ตัวหนึ่งครับผม รู้สึกปลาเริ่มหายแล้ว
อ๋อปลาเริ่มหายแล้วเฮ้ยหนึ่งว้าว อุ้ยหนึ่ง top form ว่ะ นี่ตัวแรกหรือว่าตัวที่เท่าไหร่ละ ตัวที่3แต่ปล่อยไป2อ่ะ เอาไปให้แม่ดูเอาไปให้แม่ดู top form เอาปลดเองเลยได้ไหมได้ไหมเอ้ยเอาปลาไปใส่ในรังเลย เฮ้ย หลานได้แล้วว่ะตัวหนึ่งไม่ ดูการเหวี่ยงเบ็ดสักก่อน ธรรมดาที่ไหนครับเด็กเกาะใหญ่ น่ะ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  น่ะมีลุ้นปะมีลุ้นปะมีลุ้นปะ มีไหมมีไหม สักตัวอีกสักตัวมาจะได้แบบลบคำประมาทว่าเด็กเกาะใหญ่ตกปลาไม่เป็น
ได้ว่ะ
เฮ้ยกุ้มว้าวกุ้ม อุ้ยเสียแรงที่เป็นฐานเรือมา30 กว่าปี
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ยังไม่ถึงยังไม่ถึง มา top form อะธรรมดานะปกติเวลาเราอยู่ในเรือเราไม่มีอะไรกินเราก็แบบโดดน้ำลงไปจับปลาเล่นแต่วันนี้คือแบบใช้เครื่องมือทุ่นแรงถือว่ามันกระจอกมากเลยใช่ไหม นู่นอีกตัวหนึ่ง
ดำน้ำยิงกับปลา
ปกติดำน้ำยิง ดีกว่าครั้งก่อนนะตาลนะ
เยอะ
<laughs> ครั้งก่อนนี่แม่งเอ้ย2 ชั่วโมงนี่3 ตัว
ไม่ต้องซื้อกุ้งด้วย
ไม่ต้องซื้อกุ้งแล้วก็ รู้สึกว่าเบ็ดไม่ค่อยขาดด้วยนะ เฮ้ยเค เฮ้ยมากถ้าฟอร์มจังว่าวันนี้ เฮ้ยมาก
นี่ผมจะไม่อดตายครับพี่
เมื่อตายแล้วเราจะทำอาชีพใหม่จากยูทูบเบอร์เราจะตกปลาขาย เดี๋ยวพาไปตลาดนัดเลย ชินได้เหรอมาร์ค
เข้าฟูนี่มึงทำแบบนี้
โอ
ทำมันโก้เลย
้ ในทีเกมเล่าแล้วมาร์คเฮ้ยฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ อยู่นิ่งอยู่นิ่ง น้องอย่างนิ่งน้องอย่างดิ้นฝากหนึ่งไป <laughs> หนึ่ง ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ตกปลากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกะว่าจะกลับบ้านเลยจะเอาปลาไปหมูไม่สาวไอ้ซะหน่อยกะว่าในมะขามตกได้ตั้งถังอะไรเงี้ยนะ
อยากดูยัง
อยากให้ทุกคนได้ดู
ดูนี่ดูนี่
วันนี้ตกได้เท่าไหร่อะ
เฮ้
เฮ้ยจะ
ยเยอะไหมเยอะไหม
มีการลุ้นมีการลุ้น
นี่เยอะ
ถามก่อนอ่ะมาร์คตกได้ประมาณกี่ตัว
ผมเอาราว14-15 ตัวครับผม
14 15 ตัว
ผมก็น่าจะเกือบ10 ตัว
10 ตัวเราอะ ได้กี่ตัว
4 ตัว
เหมือนกูมาคนเดียวเลย <laughs> แล้วพลทหารเรือครับ
เขิน 12ครับผม
10เฮ้ยจริงหรือเปล่า
13เนี่ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย13
โคตรขี้โม้เลยพวกนี้ส่วนพี่
แล้วมะขามล่ะ
ได้2 ตัวทำไมพี่กระจอกยังวะ
เฮ้ยอุปกรณ์พิเศษแล้วนะ อุปกรณ์ดี อ๋อไม่อยากขิงน้องไงอย่างน้อยก็ได้ 2% ของถังแล้วพี่
2% ของถังโคตรภูมิใจเลย มาดูกันว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว
แสดง
เฮ้ยได้เยอะกว่าครั้งก่อนหลายเท่าเลยนะเพราะว่าเรามีหลายคนด้วยแหละ
เฮ้ยยังเป็นอยู่ เฮ้ยมันยังเป็นเฮ้ยมันขยับได้
ไหนแผ่นดินไหวหรือเปล่าเอางี้ไหมเดี๋ยวสมมติว่าพอที่พี่กลับเนี่ยตาล
นี่ไง ครับ
ทำเป็นว่าพี่ตกได้ทั้งหมดนี่
เฮ้ยได้
ไปหลอกไม่ถามไอ้นะ
จัดไป
จัดไปแล้วก็เราก็ไปทำอาหารกันที่บ้าน
ยอด
ส่วนใครที่อยากดูการทำอาหารนะเอาปลาพวกนี้เดี๋ยวไปทำอาหารดูที่ช่อง MNF RiderTH
ไม่ ทีเทล
อ๋อทีเดียวดูที่ช่องทีเดียวของบางตาเลยนะครับตรงนี้
นี่
นี่ข้างบนนี้ข้างล่าง
ตรงไหนก็ได้สักที่
ไปกลับบ้านกันดีกว่า Let's go
โอเคไป